สำหรับช่วงโปรแกรมนี้นะครับคุณเอื้อบุญจงสมชัยก็จะพาไปดู หนังตัวอย่างใหม่ๆกันทั้งหนังที่เข้าฉายในบ้านเรา
แล้วก็หนังที่ไม่มีวันเข้าฉายในบ้านเรา
ครับแต่ละเรื่องน่าสนใจยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะช่วงโปรแกรมนี้นะคะวันนี้เราก็มีหนังใหม่ๆแล้วก็หนังที่น่าดูหลายเรื่องมาแนะนำให้ได้ชมกันค่ะ มาที่เรื่องแรกกันเลยนะคะก็เป็นหนังไทยที่กำลังจะเข้าโรงวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องกวนมึนโฮกวนมึนโฮก็เป็นหนังใหม่จากค่าย GTH นะคะซึ่งได้ผู้กำกับโต้งบรรจงปิสันธนากูลผู้กำกับจาก4แพร่งแล้วก็5แพร่งมากำกับในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้ดารานำก็คือเต๋อฉันทวิทย์ธนเสวีและได้นางเอกน้องใหม่นะคะคือหนูนาหนึ่งธิดาโสพลมาร่วมการแสดงในครั้งแรกนี้ด้วยนะคะ กวนมึนโฮก็เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่ไม่รู้จักกันเลยนะคะแล้วก็ไปบังเอิญเจอกันที่เกาหลีจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ตกลงไปเที่ยวด้วยกันโดยที่ไม่รู้จักชื่อของกันและกันเลยนะคะส่วนหน้าตาของหนังจะโรแมนติกและกวนมีดี้ขนาดไหนไปชมจากตัวอย่างกันเลยค่ะ
ดังๆนะ1 2 3กิมจิ ที่เกาหลีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครได้ขึ้นมาคล้องกุญแจด้วยกันที่หอคอยนำซานแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้งไปคู่รักคู่นั้นก็จะไม่มีใครมาพรากเขาสองคนออกจากกันได้ค่ะ โยนเลย
โยนไปไม่โดนคนข้างล่างเขาเหรอเนี่ย ตามรอยละครอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยในประเทศนี้ถ้าไม่มีละครมันจะมีอะไรเที่ยวไหมวะเนี่ย
น้องน้อง ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ครึ่งตัวดีกว่า
1 2 3โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
และแล้วเราก็มาถึงร้าน Coffee Prince แล้วนะคะโรแมนติกมาก
เฮ้ยกาแฟมาแล้ว
ในที่สุดนะคะเราก็ได้มาชิมถึงที่ค่ะ
นี่คุณตามฉันมาทำไมเนี่ย
ผมเพิ่งมาเมืองนอกครั้งแรกอะให้ผมไปด้วยเหอะผมรู้จักใครแล้วจริงๆอะ
เราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีกว่า
ทำไมอะ
ก็ถ้าเราสองคนรู้จักกันเนี่ยนะฉันก็ต้องมานั่งแคร์คุณจะพูดเลยตรงๆก็ไม่ได้
อ๋อถ้างั้นก็แปลว่า ผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แล้วคุณก็ไม่โกรธด้วย อีหนวด หูกลางนมแบนตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่ศอกดำเข่าด้านหน้าบานอย่างกับลิงโกรธปะ
ไม่โกรธ
เออหนุกดีว่ะ ไปกันเลย อยู่เมืองนอกเงี้ยเราจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ได้ไม่มีใครฟังเราออกหรอกเดี๋ยวไม่เชื่อคุณคอยดูนะฮัลโหลลุงมานี่หน่อยเร็ว อาหารร้านลุงเนี่ยรสชาติเหี้ยมาก
ใช้ห้องน้ำเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเยี่ยวก่อน
คุณจะรักฉันได้ยังไงอะเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ผมรู้แค่ว่า เวลาอยู่กับคุณน่ะ ผมมันโคตรมีความสุขอะ อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
You like 짜장면?
Yeah.
Oh, tell your wife to cook.
Not wife.
เรื่องต่อมานะคะก็เป็นหนังที่มาแรงเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Jackass 3D ค่ะ Jackass นะคะก็นำแสดงโดยเหล่าทีมสตันแมนที่ บ้าระห่ำมากๆนะคะ แล้วก็กำกับโดยผู้กำกับเจฟ เทรเมนนะคะ Jackass นะคะก็เคยเป็นซีรีส์สุดฮิตทางช่อง MTV ซึ่งนิยมกันมากในหมู่วัยรุ่นอเมริกานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ระห่ำหลุดโลกมากๆ จึงทำให้ฉายได้เพียง 3 เดือนก็ถอดออกจากผังรายการนะคะ การกลับมาของ Jackass คราวนี้นะคะ ก็ได้นำเทคโนโลยี 3D นะคะมาใช้ในหนังด้วย จะระห่ำทะลุจอขนาดไหนไปชมจากตัวอย่างกันค่ะ
This isn't the best idea ever.
When Time magazine called 3D the future of movies,
3, 2, 1!
We doubt this is what they had in mind.
You're taking it to a whole other level.
Yep.
Look pretty happy about it. Me and the boys are about to do a little duck hunting. Whoa!
Santa did have a couple last night, so this ain't gonna feel too good.
Not much. How you been? High five!
เรื่องต่อมานะคะก็คือเรื่อง Shirome ซึ่งเป็นหนังสยองขวัญญี่ปุ่นกำกับโดยผู้กำกับโคจิชิราอิชิค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะก็ได้นำนักร้องไอดอลสาวกลุ่มโมโมอิโร่โคเวอร์มารับบทเป็นกลุ่มสาวๆที่จะเข้าไปในโรงเรียนร้าง เพื่อที่จะขอพรกับดวงวิญญาณที่เรียกว่า Shirome ค่ะ ความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือว่ากลุ่มนักร้องกลุ่มนี้นะคะก็ไม่รู้เลยว่ากำลังถ่ายหนังกันอยู่ เพราะว่าทีมงานนั้นบอกกับพวกเธอว่ากำลังถ่ายรายการเรียลิตี้สยองขวัญอยู่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้หนังนะคะหน้าตาออกมาเป็นสารคดีคล้ายๆกับเรื่อง The Blair Witch Project ค่ะ ส่วนหนังจะ J-Horror ขนาดไหนไปชมจากตัวอย่างกันค่ะ
蝶の絵が描かれた廃墟がいくつ白目という神様、何でも願い事を連れ去られる。
白目の住処と言われる場所へ向かっています。
この音を後ろで頼りにして前へ進むと。
はい。泣いちゃダメ。そっか、やめた方がいい。帰りましょう、帰りましょう。あの子たちかわいそう。
そういうわけにはいかないんですよ。それだと番組成立しない。
ねえ、やだ。